สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาดูบรรยากาศตลาดเช้า แต่ไม่ใช่ไลฟ์สดนะคะ มาดูบรรยากาศว่าสาขายของได้ประมาณไหนเช้าเช้าเนาะ ว่าบรรยากาศการขายของตอนเช้าเช้าเป็นเป็นอย่างไร ว่าขายได้ประมาณไหน นี่ก็บรรยากาศตลาดเช้าหน้าแผงสัตว์ วางกล้องกันไปยาวๆนะคะ ถ่าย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 เป็นงานส่ง ดูบรรยากาศตลาดเช้าว่าเงียบเหงาขนาดไหนนานขนาดไหนนะคะ ดูกันไปยาวๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบนี่บรรยากาศทั่วทั่วไปของวันตลาดเช้าวันวันตลาดเช้านี่วันเสาร์นะ ปกติวันเสาร์คนจะเยอะแต่วันนี้ไม่มีคน ไม่มีคนจ้าหมุน นี่แผงของสา ก็ขายประมาณนี้อะค่ะ ของแห้ง จะเน้นขายขายไข่ไก่ไข่เป็ดเป็นหลักเนาะไอ้ของพวกนี้จะขายดีค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นเป็นอาหารที่ราคาถูก ถ้าเปรียบเทียบกับเนื้อสัตว์ไข่จะถูกจ้ะ จะถูก กินง่าย กินง่ายใช้คล่อง สะดวก และตัวตัวที่ว่าเป็น signature อีกตัวนึงคือเครื่องแกงจ้า ตัวนี้ก็ขายดีอ่ะ เครื่องแกงใต้จะขายดี ไอ้นี้กะปิตาดำ กะปิตาดำ อันนี้หน่อไม้ดอง แถวใต้เขาดองเป็นชิ้นอย่างนี้นะ ดองเป็นชิ้นดองเป็นแผ่นอย่างนี้อะจ้ะ แกงส้ม แกงส้ม แกงกะทิ ถ้าแกงกะทิ แกงเผ็ด ผัดเผ็ดอะไร ไปผัดอะไรเราก็ไปหั่นเป็นเส้นๆได้จ้ะ ดองไว้เป็นชิ้นอย่างนี้เลยจ้ะ บรรยากาศของตลาดเช้าเด้อ ขายของง่ายทั่วไป เดี๋ยวมาดูกันว่าสาขายได้ประมาณเท่าไหร่เช้าเช้าเนาะ เช้าเช้าขายได้ประมาณเท่าไหร่ มาดูบรรยากาศขายของตอนเช้ากันนะคะทุกคน <laughs> ช่วงนี้ ช่วงนี้สาไม่ค่อยได้ไลฟ์สดจ้ะ เอาเอาส่งงานเป็นหลักนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ผักหวานป่า แถวใต้เขาเรียกยอดภูมินะจ๊ะ ผักคู่ ผักหวานป่าผักภู ผักเหลียงของขึ้นชื่อของระนอง แผงขนมนมเนยจ้า ขายอาหารเหนือหน่อย ไส้อั่ว
วันนี้เรามีน้ำพริกหนุ่มนะ
เหนือก็มีนะคะ เหนือก็มี นี่แผงขนม ทั่วไป ตลาดเนี่ยผักเหลียงจะเยอะ ตลาดเช้าสะพานยูงเนี่ย ผักเหลียงผักภูมิบ้านๆเยอะ ปลาเจ้านี้สด สดดุกดิกเลยจ้ะ สดมาก ห้อยเป็นพวงพวงขายอะไรวะ
ไม่มีกุ้งเหรอวันนี้
ของบ้านผักบ้านผักบ้าน นี่ขายผักตลาดทั่วไป อันนี้รางวัลที่หนึ่ง
นี่ก็กลับก็กินหน่อยๆนะ
นี่ผัก
กว้าง
ปลาน้ำจืด ขายปลาน้ำจืด ปลาน้ำจืดไม่ค่อยมีนะแถวใต้อะ
นะ
ก็ไม่ค่อยขายกันนี่มีเจ้าเดียวเนี่ย
ไม่มี หายากครับเจ๊ปลาน้ำจืดมันหายาก ปลาน้ำเค็มมันมีทุกวัน
ปลาซิว
แต่น้ำจืดมันหายาก
ใช่
หายากแต่มันรู้มากด้วยอ่ะน้ำจืดอ่ะ
ใช่
รู้ด้วยอ่ะ
ไอ้นี่ปลากดเหลืองก็เรียกปลากดเหลืองตัวนี้จะอร่อยมาก แกงส้มแกง อะไรเนี่ยอร่อยปลาพวกเนี้ย ฮัลโหล
อะไรจ๊ะ
ผ้ามือสอง นี่ผ้ามือสอง ขายดีเจ้านี้ผ้ามือสอง ไม่ไลฟ์ถ่ายเก็บ ลอดช่อง อร่อย ลอดช่องขนมเปียกปูนเนาะอร่อยจ้ะ ของตลาดเช้าสะพานยูง น้องก็ทำเองใช่ไหมนะ ทำเองนะเธอดูหน้าก่อนทำหนังโบราณแต่หน้าเด็กนะคะ ทำรสช่องทำขนมเปียกปูนพวกนี้แต่ของไอ้อย่างนี้ตกทอดจากพ่อแม่นะ ส่วนมาก ไข่ปลาอีกแล้วครับพี่น้อง
จ้าเลย ของสดๆจ้า
ไข่ปลาริวกิว น่ากินนะโอ้ยวันนี้ปลาเยอะมาก โอ้ยตลาด ไม่ถ่ายนานแล้วตลาดนี้ปลาเยอะมาก ปูม้า
จัดไหน
ปลาหมึกแห้งเนี่ยเนี่ยของของบ้านบ้านจริงๆมันไม่ใช่เป็นของโรงงานนะเขาทำเล็กๆน้อยๆมาขายอะ ปลาเหล็กโคตร ปลากระบอก ดูปลานี้เลย น่ากิน
ปลาหวานปลาเดียวเดียวค่ะ
น่ากินและเจ้านี้ทำสะอาด เอามานี่จัดได้ ดูดู ว้าย
เข้าหมดเข้าหมด
ชอบข้าวเป้าอ่ะเลย
มันชาติก่อนชาติก่อนมันขาดก็บวน
มันก็น่าเข้าเหมือนกันนะยืน
มา มาชาตินี้มันก็เลย
กระเร่อจริงหมานี่ กระเร่อจริงมึงอ่ะทำไมกระเร่ออย่างนี้อ่ะเธอ มะม่วง นี่คือปลาหายาก หายากมาก นานๆถึงจะมีครั้ง เขาเรียกว่าปลาหลุมพุก ปลาที่มีราคาแพง แล้วก็หากินยากค่ะ หลายๆเดือนเจ้านี้ปลาดีๆอย่างนั้นจ้ะ ปลาที่ว่าขึ้นชื่องั้น ปลากระพง ปลาจระเม็ดดำ ปลาจักรผาน โอ้ปลาเผาตัวนี้ใหญ่โตโอฬาร ว้าวใหญ่มาก แต่ต้องสู้ราคานะคะ ปลาหมึก เนี่ยสดๆเนี่ยปลาหมึกถ้าไม่ผ่านการทำสีจะอย่างนี้จ้ะ ไม่ผ่านการทำ แต่ถ้าผ่านการทำจะขาว อันนี้หอยลาย ปลาเจ้านี้เยอะวันเนี้ย เยอะมาก ตัวสวยตัวใหญ่ ของ ตลาดเช้าสะพานลุง ผัก ผักออร์แกนิก ผักบ้าน ผักออร์แกนิกนะนี่เขาปลูกขาย ออร์แกนิก ไอ้นนผักบ้าน ผักบ้านบ้าน บ้านแท้ๆเลยเนี่ย เนี่ยของแท้บ้านแท้ค่ะ ผักเหลืองเยอะมากตลาดนี้
ผักบุ้งก็สวยครับ
ผักบุ้งก็สวยกำละสิบบาทเองพ่อค้าว่าพ่อค้าไปเก็บมาใช่ไหม
ครับครับของบ้าน
เนี่ยเขาเรียกผักบ้านๆแท้ๆเลยจ้ะ ไอ้นั่นผักเหลืองยอดคูณหรือว่าผักหวานเนาะ เยอะผักเหลืองเยอะ
พูนพูนพูน
นี่ ปลา ปลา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  สดไม่รู้จะว่าไงสดจริงๆ สดมาก ปลาเยอะจ้ะวันนี้ปลาเยอะมาก
ไปไหนนี่เจ้าเจ้าของร้านนี่
ปลาเยอะ หอยหอย หอยหอยหอยนี้ไม่ค่อยมีนะ เยอะแต่คนเขาไม่ค่อยหามาขายมันยากมันทำยาก ใช่ไหม มาดูตลาดเช้าโอ้สวยงาม สวยงามยามเช้าเลยอย่าสวยติดกำแพงเมืองนะ สวย น้ำเต้าหู้ ขนมถัง แม่ค้าหยุดหลายคนแถวนี้อ่ะ นี่ก็ผักบ้านบ้าน กล้วยน้ำว้า นี่หยวกกล้วย ถั่ว ถั่วทั่วไปนะ มะเขือเหลือง นี่ผักกาดดองดองเองเหรอ มีคนถามอยู่บ่อยนะนุ ผักกาดดอง ไฮแคทเอล มะขามนึกว่าส้มแขกไม่ใช่เนาะมะขาม เนื้อปูเนื้อกล้ามมันน่ากินเนาะ เนื้อกล้ามน่ากินมากอ่ะ
เอาเหรอสามมื้อเนี่ยนะ แป๊บเดียวมึงเห็นไหม จะสามปีแล้วนะ
หอย
ซื้อเหลว นี่พอไปถึงกันยืนกับนี้อย่างได้เลย ริมกำแพงบ้าน ไปเอาเลยไม่ต้องซื้อ
ข้าว ส้ม นี่น้ำมันหมู ดีต่อสุขภาพเด้อ น้ำมันหมูอ่ะ ขนมครกโบราณ ข้าวหมกไม่มีเพื่อนแล้ววันนี้ยัง
วันนี้เพื่อนหยุดยาวเลยจ้า
น้องเจี๊ยบดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม ข้าวหมกเจ้านี้เจ้าเลือกแรกๆเดิมๆของสะพานยูงเด้อ แต่นี่รุ่นลูกเขาขายอะนะ รุ่นแม่หยุดไปแล้ว นี่ไง ใส่เป็นก้อนๆเลย น่ากิน เช้าเช้าน่ากิน ดูบรรยากาศตลาดเช้ากันนะคะทุกคน ขนมเจ้านี้โคตรโคตรอร่อยจ้า ขายดีอ่ะมีคนมาเหมาทุกวัน ไอ้นี้ปลาจ้องม่องทอดเธอรู้จักเปล่าปลาจ้องม่องทอดอ่ะ ผัก
ดองพักกลุ่มดองไหมนะ
ข้าวยำ ข้าวยำน้ำหมู
บาทจะได้ทอน
ปลา ปลาปลาคลุกขมิ้นพร้อมทอด กิโลร้อยกว่าบาทค่ะ ทุเรียนทอดขีดละร้อยกิโลละหนึ่งพัน ผักเหลียงเยอะจ้ะตลาดนี้ผักเหลียงเยอะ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  ปลา บรรยากาศบรรยากาศตลาดเช้าก็ประมาณนี้เลยจ้าทุกคน แม่ค้าหมู พี่เจย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเหล็กฟ้างจำไปด้วย
ข้ามทางม้าลายปลอดภัยก็ไม่มากนะ ม้าลายก็ไม่ปลอดภัยนะคะทุกคน มาแผงเองแล้วเปล่ กระไรหรอหกสิบค่ะ ใกล้ยัง ใกล้แล้วยังไม่หกสิบ กาแฟซองห้าบาทครับผมมาได้ลูกสวัสดีครับเอาใส่ไหมคะ สี่สิบห้าสิบลูกนะคะ ของซองสิบบาทค่ะ กาแฟดำไม่มีไม่มี กาแฟห้องเอฟกาแฟ จ้า ค่ะเอาได้ค่ะ ซื้ออะไรล่ะคะคนสวย เครื่องแกงอะไร กะทิเท่าไหร่ ยี่สิบบาทหกสิบค่ะ เครื่องแกงกะทิยี่สิบนะคะ
มาจะส่งฟ้องมาแม้ว่ามาทางนี้มาซื้อเครื่องแกงกะทิ
ส่งของไปแน่
ไปนะตรงนี้
อ๋อตรงนี้
เป็นขี่รถมาทางนี้
ยี่สิบบาทจ้า ไก่ทอดกินไหมไก่ทอดไก่ทอดน้ำมันใหม่ๆนะกินค่ะ อร่อยวันนี้ชิมแล้วหนึ่งชิ้นค่ะ หอมหอมก็กินเสีย จอดเลยจอดได้ เราขับไปทำไมอะรอแม่ เปลือกมันแปลกๆสีแปลกๆ เนี่ยไผ่เปลือกไม่สวยอย่างเงี้ยเขาจะคัดลงมาขายเกรดต่ำลูกใหญ่แต่ขายราคาถูก เจ็ดสิบห้าบาทจ้า ไม่มีค่ะ ไม่มีมีแบงค์ร้อยปี แลกให้ใครอ่ะ ค่าอะไรครับ ให้เขา ทอนมาเขามาเก็บตังค์ น้ำตาลเหรอคะหยิบมาเลยค่ะน้องค่ะ สิบแปดบาทค่ะ กินข้าวกันมาเรา เลือกได้ชมได้ถามได้นะคะทุกคน
ดูก่อนได้ถามได้ครับผมขนมปังอบไอน้ำน้ำเต้าหู้ครับ
เลือกได้ชมได้ค่ะตลาดเงียบเงียบอย่างเงี้ยแม่ค้าต้องพูดเช้าเช้าค่ะพี่น้องฟังไม่มีคนเลยค่ะ แม่ค้าต้องทำไว้ก่อน เช้าเพื่อว่าเรียกร้อง ให้ให้ให้ ให้คนหันมามองเราคนจะได้เห็นเราเราใช้เสียงดังๆคนจะมองเสียงดีจังเลยขายได้ไม่ได้ช่างให้เสียงดังไว้ก่อน ขายได้ไม่ได้ก็ช่างให้เสียงดังไว้ก่อนนะคะพี่น้องป๋า วันนี้คนไม่เยอะนะคนไม่เยอะปิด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 คลิปเลยดีกว่าเพราะว่าคนไม่เยอะแล้วก็มันถ่ายได้ไม่มากแล้วก็ให้ดูบรรยากาศตลาดเช้าไปด้วยให้ดูตลาดเช้าไปด้วยโอ้ย เสียงเพื่อน เดี๋ยวปิดก่อน <laughs> ให้ดูบรรยากาศตลาดเช้าและดูว่าสาขายของประมาณไหนนะช่วงนี้ของขายยากมากค่ะสู้ๆกันนะพวกเรา ถ้าเทียบก็ เหมือนกับแม่ค้าแผงลอยอะไรนี้ก็ ห่วงโซ่ที่ต่ำที่สุดนะ คือว่า คือว่าชนกับคนกินเลยแผงลอยนี่ชนกับคนคนบริโภคเลย แล้วก็ของจะขายยากมากช่วงนี้โอ้ยากมากๆจ้าขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่เข้าชมบ้านสาสาวใต้นะคะบ่นกันไปฟังกันไปนะพี่น้องเนาะความเดือดร้อนกันทั่วหน้านะ เดือดร้อนกันทั่วหน้า ยากยากทำงานเดี๋ยวนี้ยากมาก